คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม สับปลับบุรุษ จับตาดูดีๆนะครับ นักโทษชายทักษิณประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นมาแล้วกับการไม่ติดคุกแม้วันเดียวจากคดีคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมือง จะประสบความสำเร็จซ้ำหลุดจากคดีมาตรา 112 ในชั้นอัยการหรือไม่เริ่มมีการตั้งข้อสังเกตกันแล้ว เพราะหากจะหลุดก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาก็หลุดในชั้นอัยการนี่แหละครับ มีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลจากเชาว์มีขวด อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ มีอาชีพเป็นทนายความรู้แท็กติกบนโรงบนศาลเป็นอย่างดี การที่คุณทักษิณเพิ่งออกมาเปิดประเด็นใหม่หลังใช้อาการป่วยมาเป็นเหตุผลในการส่งฟ้องเลื่อนออกไปเห็นได้ชัดว่าเป็นเทคนิคทางกฎหมายที่จะอ้างว่ามีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างไปจากเดิม เพื่อให้มีการรับเรื่องขอความเป็นธรรมสอบสวนเพิ่มเติมในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ถ้ามีการรับเรื่องขอความเป็นธรรมต่อลมหายใจให้คุณทักษิณอัยการสูงสุดต้องมีคำชี้แจงที่ชัดเจนต่อสาธารณะว่ามีหลักฐานพยานใหม่อย่างไรถ้าผู้ต้องหาใช้วิธีการแบบนี้ยื้อประวิงเวลาไปเรื่อยๆความเป็นธรรมจะอยู่ตรงไหน ดังจะเห็นได้จากกรณีบอสอยู่วิทยาที่ทำให้องค์กรอัยการได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาแล้ว ผมคิดว่าอย่าวิจารณ์กันไปไกลว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวเลยครับ แต่ให้จับตาหมากกลซ่อนเงื่อนเทคนิคทางกฎหมายและการใช้ดุลพินิจของอัยการให้ดี เผลอๆอาจจะหลุดในชั้นอัยการก็เป็นไปได้ ดูคดีของนายอิทธิพลคุณปลื้มเป็นตัวอย่างส่งสำนวนกระชั้นส่งฟ้องช้าจนเป็นเหตุให้นำตัวจำเลยส่งฟ้องไม่ทัน ทั้งอัยการและปปช.ทำขึงขังขอออกมาจับใหม่สุดท้ายก็ไปหลุดในชั้นศาล เทคนิคทางกฎหมายเหล่านี้คนธรรมดาทำไม่ได้หรอกครับมีแต่คนที่มีอำนาจวาสนาเท่านั้นที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นบิดเบี้ยวได้ ครับเรื่องมันเคยเกิดก็ไม่แน่ว่าจะเกิดซ้ำอีกหรือไม่ คดีบอสวรวุฒิอยู่วิทยาขับรถชนตำรวจเสียชีวิตเมื่อปี 2555 มีการมอบหมายให้ทนายไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการถึง 14 ครั้ง ปัจจุบันบอสยังหลบหนีหมายจับและเหลือข้อหาเดียวคือการขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีมีอายุความ 15 ปีจะหมดอายุความในอีก 3 ปีข้างหน้า หากคดีนักโทษชายทักษิณซ้ำรอยคดีบอสภาพพจน์สำนักงานอัยการสูงสุดจะดำดิ่งอีกครั้ง ฉะนั้นหากเกิดเรื่องตามที่ทนายเชาว่า ความเชื่อมั่นในอัยการจะดิ่งเหวจนยากที่จะกอบกู้ใหม่แน่นอน ใครที่คิดจะทำอะไรเพื่อคนคนเดียวพึงสังวร อนาคตราชการจะดับวูบในทันที กรรมสมัยนี้มันติดจรวด พูดถึงนักโทษชายทักษิณเมื่อย้อนกลับไปดูเสียงออดอ้อนขอกลับไทย มุมหนึ่งก็น่าสงสารครับ ชายแก่ถอดเขี้ยวเล็บ อยากกลับมาเลี้ยงหลานในบั้นปลายของชีวิต ไม่ได้พูดครั้งเดียวนะครับ แต่ย้ำๆเรื่องเลี้ยงหลานอยู่หลายต่อหลายครั้ง หากไม่นับช่วงที่ยังพูดจาพาดพิงไปถึงเบื้องสูง จะพบว่าในวันที่นักโทษชายทักษิณมั่นใจแล้วว่าจะได้กลับไทยแน่ๆ สำนวนสำเนียงที่ใช้ไม่มีพิษมีภัยเลย ผิดกับช่วงเผาบ้านเผาเมือง วิดีโอลิงก์ให้คนเสื้อแดงฟังอย่างดุเดือด ถ้าเมื่อไหร่เสียงปืนแตกทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที แต่ก็ไม่มาหรอกครับ คนเสื้อแดงจำนวนมากถูกหลอก หลายคนต้องติดคุก เพราะคึกตามคำพูดของนักโทษชายทักษิณ หลังเหตุการณ์เผาเมืองหมาดๆก็ยังบอกว่าจะกลับอย่างเท่ๆ เริ่มจะคิดกลับมาเลี้ยงหลานก็วันที่ 1 มกราคม 2564 วิดีโอคอลให้สัมภาษณ์ว่า อยากกลับมาเลี้ยงหลานไม่เล่นการเมือง มีแต่ห่วงบ้านเมืองเท่านั้น แต่ก็ยอมรับว่าจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่นั้น มันไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนด จากนั้นพูดมาเรื่อยครับ โดยเฉพาะในรายการ Care Talk Care Clubhouse ที่จัดโดยคนของพรรคเพื่อไทย 29 มิถุนายน บอกว่าผมกลับแน่ แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก 13 กรกฎาคม ยืนยันอีกครั้งว่าผมกลับไทยแน่ แต่จะบอกเวลาอีกที ยังไงไปสุวรรณภูมิออกประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลัง กระทั่งปี 2565 เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม บอก 4 เงื่อนไขขอกลับบ้านว่า 1. อยากเลี้ยงหลานในเวลาที่เหลือ 2. ใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากให้ช่วยคิดแก้ปัญหาให้ พร้อมไม่คิดเงิน 3. จะรับจ้างบรรยายให้โอเลี้ยงแก้วหนึ่งก็พอ 4. จะไปชวนบรรดาเศรษฐีในเมืองไทยมาลงขันช่วยส่งเสริมสตาร์ทอัพ ถัดมา 26 กรกฎาคม นักโทษชายทักษิณได้ปล่อยคลิปสัมภาษณ์จากดูไบ เนื้อหาบอกว่าให้อภัยศัตรู พร้อมระบุเหตุผลที่อยากกลับบ้าน เพราะเห็นคุณหญิง ผมสงสารคุณหญิง ผมตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทย เพราะคุณหญิงรับภาระมาเยอะ รับภาระแทนผมมาเยอะ สงสารเมื่อกลับไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้ว มันก็จบทุกอย่าง 13 กันยายน พูดในรายการ Care Talk อีกครั้งว่า ไม่ต้องคิดว่าผมจะให้รัฐบาลเพื่อไทยเสนอนิรโทษกรรม ไม่มีแน่นอน มีหมากชั้นเดียวตื้นๆ คือกลับหรือไม่กลับ ดังนั้นนักวิเคราะห์ทั้งหลายอย่าคิดเยอะ 19 กันยายน คราวนี้โพสต์แสดงความเห็นผ่านโซเชียล วาระครบรอบ 16 ปีการรัฐประหาร ผมเอง 73 ปีแล้วก็ยังอดห่วงอนาคตประเทศและลูกหลาน ไม่นานคงจะได้กลับไปเลี้ยงหลาน และแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับสังคมไทย เท่าที่กำลังกายและกำลังสมองยังดีอยู่ ด้วยเคารพรักและห่วงใย 25 ตุลาคม พูดกล่าวผ่านรายการแคร์ทอล์กว่า อยากกลับไปเลี้ยงหลาน ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้ว ได้กลับแน่ แต่รออีกนิดนึง มาถึงปี 2566 ปีที่นักโทษชายทักษิณเดินทางกลับไทย ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวเกียวโดนิวส์ในเดือนมีนาคมว่ากำลังรอเวลาเดินทางกลับไทย มีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ในช่วงปีนี้ ตอนนี้ผมได้รับโทษในคุกขนาดใหญ่เป็นเวลา 16 ปีแล้ว เพราะพวกเขากีดกันผมไม่ให้อยู่กับครอบครัว ได้รับความทุกข์ทรมานมามากพอแล้ว ถ้าหากต้องกลับไปทุกข์ทรมานในคุกเล็กๆ มันไม่เป็นไร ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่ราคาที่ผมเองต้องจ่าย แต่จำเป็นต้องจ่าย เพราะอยากอยู่กับหลานๆ ผมควรใช้เวลาที่เหลือของชีวิตอยู่กับลูกๆและหลานๆของผม ผมบอกลูกสาวว่าอย่าอนุญาตให้เพื่อไทยออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ ผมไม่ต้องการ สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุข 1 พฤษภาคม นักโทษชายทักษิณโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลว่าเช้าวันนี้ผมดีใจมากที่ได้หลานคนที่ 7 เป็นชายชื่อทาสินจากน้องอิง แพทองธาร หลานทั้ง 7 คนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ ผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลาน เพราะผมอายุจะ 74 ปีกรกฎานี้แล้ว พบกันเร็วๆนี้ครับ ขออนุญาตนะครับ 9 พฤษภาคมโพสต์อีกครั้งว่า ผมขออนุญาตอีกครั้ง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ 17 ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ และก่อนกลับโพสต์ว่า ไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพรรคเพื่อไทย ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย และวันที่ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์อยู่ ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเองด้วยความรักผูกพันกับครอบครัว แผ่นดินเกิด และเจ้านายของเรา จะเห็นว่านักโทษชายทักษิณเน้นอยู่2ประเด็นหลัก คือกลับมาเลี้ยงหลาน กับห้ามนิรโทษกรรมให้ตนเอง แต่คนกลับมาเลี้ยงหลานแทบไม่พูดถึงหลานเลย กลับเดินสายอวดบารมีทางการเมือง ขณะที่พรรคเพื่อไทยเริ่มมีความชัดเจนเรื่องการออกพรบนิรโทษกรรมที่รวมมาตรา 112 ด้วย หลังนักโทษชายทักษิณถูกอัยการสั่งฟ้องคดีดังกล่าวนี้ ฉะนั้นในคำพูดของนักโทษชายทักษิณไม่มีอะไรเชื่อถือได้เลย หลังจากนี้หากมีการสับปรับก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจ เพราะมันคือ DNA ทักษิณ